จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะพามาเปลี่ยนกุ้งสดให้เป็นกุ้งกรอบตัวใสเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะ ด้วยวิธีง่ายๆ แบบสบายๆ และที่สำคัญค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ อุ๋ยจะเก็บ 2 วิธีนะสำหรับใครจะเก็บไว้ 2-3 วันค่ะ ให้เก็บแบบนี้ได้เลยนะ ให้ทำแบบอุ๋ยเลยค่ะ ก่อนอื่นนะ ตัดหัวกุ้งก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดหนวดกุ้งเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาแกะเลยค่ะ และผ่าหลังนะ เอาเส้นดำออกเลยค่ะ แบบแรกอุ๋ยจะเก็บไว้แบบนี้นะ มีหัวค่ะ และอีกแบบค่ะ ให้เพื่อนเอาหัวออกให้หมดค่ะ แล้วก็เอาเส้นดำออกเลยค่ะ แต่เราจะไม่เอาหัวนะ แบบที่สองค่ะ เราจะไม่เก็บหัวไว้เลยค่ะ ให้นำหัวออกให้หมดเลยค่ะ แล้วผ่านะ เอาเส้นดำออกให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแบบที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ เราจะเก็บพร้อมหัวแบบนี้ค่ะ ให้ใส่เกลือลงไปเลยนะอุ๋ยจะใส่เกลือประมาณ1ช้อนชาค่ะ กุ้งที่อุ๋ยซื้อมาวันนี้นะ1กิโลค่ะ อุ๋ยแบ่งทำอย่างละครึ่งนะ ให้เราเคล้าเกลือค่ะ จนกว่าเกลือจะละลายนะ เมื่อเกลือละลายแล้ว ให้เราใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะ แล้วเคล้าเลยนะ อุ๋ยจะทำไว้ข้างๆกันเลยนะ เพราะวิธีการทำเป็นวิธีการเดียวกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ1ช้อนชา และเคล้าจนกว่าเกลือจะละลายนะ นี่อุ๋ยทำกระมังเดียวกันเลยค่ะ เราก็เอาแบบหลบๆนะ แบบนี้จะได้ไม่ต้องล้างอุปกรณ์เยอะนะคะทำแบบอุ๋ย หรือใครจะใช้ของใครของมันก็ได้นะ ทำไมอุ๋ยถึงมีวิธีในการเก็บ2แบบให้นะ เพราะว่าการเก็บกุ้งแบบที่1ค่ะ จะเก็บไว้ได้เต็มที่คือ3วันนะ 2-3 วันเท่านั้นค่ะ ด้วยวิธีนี้นะ จากกุ้งสดของเรานะ รับรองเลยค่ะว่าเราจะนำไปประกอบอาหารอะไรนะ กุ้งของเราจะกรอบและเด้งเลยค่ะ นี่นะอุ๋ยก็จะแบ่งไว้อย่างนี้ เราจะแช่ไว้แบบนี้ค่ะ 5 นาทีค่ะ หลังจากที่เราหมักครบ 5 นาทีแล้วนะ อุ๋ยก็ขออนุญาตนะนำกุ้งค่ะ ตัวที่มีหัวขึ้นมาก่อนเลย แล้วเราก็ใส่น้ำล้างเลยนะ ให้เราล้างจนกว่าน้ำจะใสค่ะ เห็นไหมสังเกตดูนะว่าน้ำเริ่มใสแล้วนี่ค่ะ ล้างแป้งออกให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วค่ะ ให้หากล่องนะหรือทัพเปอร์แวร์นะที่สามารถใส่ ตู้เย็นได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปเลย เรามาล้างค่ะส่วนของกุ้งที่มีหัวค่ะส่วนของที่มีหัวติดนะให้เพื่อนล้างอย่างเบามือค่ะเพราะไม่อย่างนั้นนะหัวเขาก็จะหลุดค่ะ ให้ล้างอย่างเบามือเลยค่ะ เสร็จแล้วนะให้หากล่องค่ะใส่ลงไปเลยแบบนี้นะ เสร็จแล้วค่ะให้เพื่อนนะหาน้ำแข็งค่ะ โปะกุ้งเลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ อุ๋ยจะใส่อย่างละ1ช้อนชานะและเติมน้ำลงไปเลยค่ะ ให้ท่วมกุ้งแบบนี้นะ ไม่จำเป็นต้องท่วมน้ำแข็งนะให้ท่วมกุ้งแบบนี้ค่ะ เป็นวิธีการเดียวกันเลยนะวันนี้ที่อุ๋ยเอาวิธีการทั้งสองแบบมาฝากเพราะว่าในการเก็บกุ้งแบบที่1ค่ะ คือแบบที่มีหัวนะสามารถเก็บไว้ได้แค่ 2-3 วันเองนะวิธีนี้ แต่ถ้าเกิดเรานำหัวออกหมดเราสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยค่ะด้วยวิธีแบบนี้นะให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะตัวของน้ำตาลทรายนะจะเป็นตัวค่ะทำให้กุ้งของเรานะ เหนียวขึ้นแล้วก็กรอบค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ ส่วนของกุ้งค่ะที่มีหัวนะเราจะใช้แค่ภายใน 1-2 วันเนี้ยนะไม่เกิน 3 วันเราก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยนะสำหรับกุ้งนะส่วนนี้ค่ะสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะให้นำใส่ช่องแช่แข็งเลยค่ะหรือช่องฟิตเลยนะใส่ลงไปเลยนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบความกรอบและเด้งของกุ้งค่ะ อันนี้ก็เก็บมาได้ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วนะส่วนที่พร้อมหัวอุ๋ยใช้หมดไปแล้วค่ะเพราะอุ๋ยบอกก่อนนะว่าแบบที่เราเก็บพร้อมหัวจะเก็บได้เต็มที่แค่3 วันเองนะส่วนอย่างนี้เราสามารถเก็บไว้ได้นานเลยค่ะนี่ก็ครึ่งเดือนแล้วนะที่อุ๋ยเก็บไว้วันนี้ค่ะอุ๋ยก็เลยจะนำมา ทดสอบค่ะว่ากุ้งของเรากรอบเด้งจริงไหม เราก็แค่นำออกจากช่องแช่แข็งหรือช่องฟิตนะให้เขาละลายค่ะเมื่อน้ำเดือดค่ะแล้วใส่กุ้งไปลวกเลยค่ะ เมื่อน้ำกลับมาเดือดอีกครั้งนะ กุ้งเราเริ่มสุกแล้วเห็นไหมคะ เขาเริ่มหดตัวค่ะ ถ้าเขางอตัวเมื่อไหร่แสดงว่ากุ้งเราสุกแล้วนะคะ ช้อนขึ้นเลยค่ะ เมื่อกุ้งสุกแล้วนะ เราก็นำมาแช่ในน้ำเย็นเลยค่ะ การแช่ในน้ำเย็นค่ะ จะเพิ่มความกรอบให้กับกุ้งของเราด้วยนะคะ บอกเลยว่าทั้งกรอบแล้วก็เด้งเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนกุ้งสดให้เป็นกุ้งกรอบเด้งตัวใส พร้อมวิธีการเก็บรักษานะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ